น้องๆเคยดูหนังจีนกำลังภายในป่ะหนังจีนกำลังภายใน
ไม่เคย
เคยรู้จักไหมเคยรู้จักไหม
ไม่เคยได้ยินเลยครับ
น้องๆและน้องๆกองเชียร์แล้วครับเคยดูหนังจีนกำลังภายในไหมที่ใส่ชุดยาวๆผมยาวๆมีจอมยุทธ มีจอมยุทธนะ
เยี่ยม
แบบนี้ครับถ้าเราสังเกตดูนะครับตอนค่ำๆถ้าใครเคยดูหนังนะครับตอนค่ำๆตอนดึกๆเนี่ยนะครับ จะมีคนนะครับเหมือนเป็นยามนะครับที่คอยบอกเวลาเนี่ยนะครับจะเดินมาแล้วก็เคาะกอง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 นะแล้วก็บอกว่าสองยามแล้วระวังฟืนไฟ
เขาจะ
สองยามแล้วระวังฟืนไฟคำถามของเราถามว่าสองยามหมายถึงเวลาใด ระหว่าง
เที่ยงคืนหรือตีสองครับ
เอาละครับ15 วินาทีจับเวลา
เขาว่าตี
สองยามนี่มันจะกี่โมงกันแน่นะสองยาม
เช้า
5 4 3 2 1หมดเวลาแล้วครับ
จะตอบว่า
ตีสองครับ
ตีสองทำไมถึงเลือกตอบตีสองครับ
เพราะว่าคำว่าสองยามมันเหมือนกับคำว่าสองยามเช้าอะครับ
อ๋อ เอ๊ะสองยามนี่คือสองยามเช้าหรือเปล่าเห็นมันสองสองเหมือนกันกอไก่แล้วครับถ้ากอไก่มีสิทธิ์ตอบกอไก่จะเลือกตอบข้อ
สอง
ข้อสองเหมือนกันทำไมถึงจะตอบตีสองครับ
เพราะว่าสองยามมันเหมือนตีสองยังไงยังไงไม่รู้
เพราะสองยามมันก็อาจจะตีสองยังไง
มันสองเหมือนกันครับ
อ๋อแล้วกองเชียร์ล่ะครับมีใครจะตอบเที่ยงคืนไหมครับมีด้วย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 
เพราะว่าเที่ยงวันก็เป็นหนึ่งยาม เที่ยงคืนก็เป็นสองยามครับ
คล้ายๆที่เขาบอกอะค่ะ เพราะว่ามันเหมือนว่า2ยามแต่ละยามของแต่ละวัน 12 แรกคือตอนเที่ยง 12 ต่อไปคือตอนเที่ยงคืน
เอาละครับอ่ะนะครับตอนนี้นะครับ ทีมของลูกฮูกเนี่ยก็ตอบมาแล้วว่า2ยามเนี่ยคือตีสองนะครับแต่เสียงในห้องส่งเนี่ยโอ้โหบางเสียงเนี่ยบอกว่าเที่ยงคืนนะครับเรามาดูเฉลยกันเลยดีกว่าครับว่าการที่ทีมฮอนกฮูกตอบมาว่า2ยามคือตีสองเด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ด
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ด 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 ไม่เด็ด
ไม่เด็ดนะครับโอ้ ไม่เด็ดนะครับสองยามเนี่ยนะครับคือเวลาเที่ยงคืนครับการนับยามเนี่ยนะครับน้องๆคือเป็นเวลาช่วงกลางคืนนะครับ1ยามเนี่ยคือ3ชั่วโมงนะเราเริ่มนับตั้งแต่6โมงครับ6โมงไปถึง3ทุ่มเนี่ยคือยาม1แล้วจากช่วง3ทุ่มไปถึงเที่ยงคืนเนี่ยเป็นยาม2เราเรียกกันว่า2ยามนะครับคือช่วงเที่ยงคืนนั่นเองนะครับเป็นแบบนี้